เพื่อนๆนี่ เห็นไหม เพื่อนๆดูอู้เยอะเลย เป็นหอมป่า เราจะได้ไปดองแล้วนะเพื่อนๆนี่ มีเยอะอยู่นะ เพราะเดี๋ยวเรากลับไทยแล้ว โอ้เพื่อนๆดู เยอะเลยจ้ะ สะใจเลยสะใจคนชอบกินเลยจ้ะ ยังนิ่มอยู่
สวัสดีจ้าเพื่อนๆเรา เราก็จะเก็บหอมก่อนกลับไทยนะจ๊ะ เพื่อนๆมาเก็บกับเรามาวันนี้ ยี่สิบเจ็ด องศาจะร้อนมากเลยจ้ะ แต่ก็สดชื่น มาดูด้วยกันจ้ะ เพื่อนดูนะให้แสงอาทิตย์นะจ๊ะ มันอยู่ตรงนี้จ้ะเพื่อนๆ เราก็จะลองดูนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน กดนัมเบอร์หนึ่งแล้วกันนะ วันนั้นฝนมันตกอยู่เราไม่แน่ใจว่ามันจะดึงขึ้นไหมนะเพื่อนๆนะ อากาศร้อนๆจ้ะ เราจะกลับแล้วนี่ เราเราเสียดายของไหม เราจะเอาแต่หัวเขานะ เดี๋ยวเอาไปบ้านแล้วเราก็เอาแต่หัวนะ เพื่อนขึ้นจริงๆด้วยแหละ ดีใจจังเลย นี่เราจะเอาหัวเขา ไปดองนะ ขึ้นดีเลยแหละจ้ะ เข้าข้างเราแล้ว โชคเข้าข้างเราแล้วนะเธอ มีหัวเลยจ้า นี่ ได้อยู่นะ โก้งโค้งเอาเดี๋ยว คนนั่งไม่ได้จ้ะเพื่อนๆ กลัวเหมือนกัน นี่ เห็นจ้า โอ้ยตรงนี้แข็งอ่ะ ไม่ขึ้น ขึ้นแต่ตรงนี้ อ่ะเพื่อน กองไว้ตรงนี้ก่อน นี่เห็นปะฮือดูดิ งามเลย เดี๋ยวเอาเฉพาะส่วนตรงหัวมันนะ ดองเพื่อน อืม อันนี้ขึ้น ไม่ขึ้นก็มีนะ ไม่ขึ้นก็ไม่ ไม่เอาอ่ะ เขาไม่ให้เอาไหม เนี่ยเพื่อนอ่ะ มันมีหัว เดี๋ยวเอาตรงนี้ เอาเฉพาะที่ดึงได้เนาะ ถอนหญ้า อื้อหือ เพื่อนๆนี่ เห็นไหม เพื่อนๆดูอู้เยอะเลย เป็นหอมป่า บางคนก็เรียกกระเทียมก็แล้วแต่จะเรียกจ้ะ เราว่าเขาเหมือนหอมไง บางครั้งก็ดูเหมือนกระเทียม ไหมเพื่อนๆนี่ เราจะได้ไปดองแล้วนะเพื่อนๆนี่ มีเยอะอยู่นะ เพราะเดี๋ยวเรากลับไทยแล้ว โอ้เพื่อนๆดู นี่จ้ะ ได้เยอะอยู่นะว่าไป ใช่ไหม ดึงเหลามาเลยเดี๋ยวเพื่อนๆนี่ นี่ดึงไม่ขึ้นเลย อันนี้ขึ้น ไหม นี่ขึ้น อืม พอใช้เพื่อนๆดูนะมันยาวเป็นแนวเลยนะ โอ้ยนิ้วเราอยู่กับกล้องเนี่ยตลอดเลยขออภัยจริงๆนี่ ใช่หมดเลยนะจ๊ะ เห็นไหม ใช่หมดเลยจ้ะ ใช่หมดเลยนะเธอ ก็เดี๋ยวอันนี้ยังนิ่มอยู่เลยจ้ะเพื่อนๆส่วนตรงนี้ เราว่ามันดองได้หมดเลยจ้ะเพื่อนๆมันยังนิ่มอยู่เลยจ้ะ มันยังนิ่มอยู่เลยจ้ะ อืม สะใจเลยสะใจคนชอบกินเลยจ้ะ ยังนิ่มอยู่เลยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเอาดองแล้วกันเนาะ เอาดองทั้งทั้งต้นเลยนะเพื่อนๆดูใบดิใบก็ยังไอ้นี่อยู่เลย ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ๊ะ เพื่อนๆเอ้ยเราด้วยความที่เป็นคนชอบเนาะ ดูดิเพื่อนๆดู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  โอ้ยยุงจะกัดหน้าเรา <laughs> ตอมใหญ่เลยอู้ใช้ได้ทั้งต้นเลยจ้า หอมที่เก็บมานะจ้าเพื่อนๆตัดทิ้งไปเยอะเลยเพราะว่าเราไปเก็บช้าไปมันต้นมันก็แก่จ้าเพื่อนๆแต่ว่าส่วนนี้ยังอ่อนอยู่นะจ๊ะ เนี่ยว่าจะผัดไทยจ้ะ ส่วนในนี้เดี๋ยวจะดองไว้กินจ้ะ เนี่ยหัวมันนะจ๊ะ หอมที่เก็บมาเราก็ตัดเอาส่วนยอดอ่อนนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ส่วนที่เป็นหัวทั้งหมดเลยจ้ะ แล้วเราก็แช่น้ำเกลือกับ น้ำส้มสายชูจ้ะเพื่อนๆแช่ไว้คืนหนึ่งเลยจ้าเพราะมันอยู่ที่โล่งจ้ะ คือกระถินฝรั่งนะจ๊ะเพื่อนๆมันกินได้นะจ๊ะ ยอดกำลังกินเลย นี่กินให้ดู เหมือนกระถินมากเลยจ้ะ ออกหวานๆกระถินนี่แหละ <laughs> อร่อย นี่ก็เป็นยอดมะขามอ่อนนะจ๊ะ กินได้จ้า วิตามินซีเยอะเลย
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.